ถูกจับตามองหนักมากทีเดียวสำหรับเรื่องราวการเสียชีวิตของตลกดังระดับตำนาน เด่น ดอกประดู่ที่จากไปจากโรคอัลไซเมอร์และโรคชราท่ามกลางความตกใจและอาลัยของแฟนๆล่าสุดที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรกรุงเทพได้มีการสวดอภิธรรมศพของเด่นโดยมีเพื่อนร่วมวงการไปร่วมอาลัยครั้งสุดท้ายโดยตอนหลังรดน้ำศพเด๋อ ดอกสะเดาเป็ดเชิญยิ้มโย่งเชิญยิ้มและถั่วแระเชิญยิ้มได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยเป็ดเผยว่าความสูญเสียในครั้งนี้มันยิ่งใหญ่มโหฬารมากๆเราคุยกันตลอดเวลาเราห่วงกันอยู่แล้วผมรู้จักพี่เด่นมา 42 ปีตั้งแต่ปี 2523 แกไปหาพี่สันติตั้งคณะให้ก่อนจะเป็นเชิญยิ้มพี่เด่นพาไปดูแลทั้งหมดทุกครั้งแกไม่เคยโกรธมีแต่ยิ้มอย่างเดียวเด๋อเผยว่าพี่เด่นเปรียบเหมือนครูอาจารย์ผมอารมณ์ดีผมรักพี่เขาเหมือนพี่มีชีวิตตลกมาก็เพราะพี่เด่นผมก็คิดว่าเสียความรู้สึกเหมือนกันแต่เขาไปสบายแล้วถ้าลำบากก็คงกลับมาขนาดไปขอนแก่นยังกลับมาเลยป่วยแกก็กลับมาถ้าเขารู้ว่าไม่สบายแกก็กลับมาเองแกเป็นคนขี้ใจน้อยแต่หายงอนเร็วแต่แกเป็นคนสร้างสรรค์การแสดงด้วยอุปกรณ์เลยนะเมื่อคืนพี่เด่นคุยกับภรรยาผมแต่เมื่อรู้ข่าวทำไมไวจังไม่มีสัญญาณอะไรเลยส่วนโย่งได้เผยว่าครอบครัวของเราสนิทกันมากภรรยาผมและพี่เด่นอัปเดตกันตลอดส่วนถั่วแระได้เผยว่าถ้าพี่เด่นอยู่วงการผมใกล้ชิดน้อยหน่อยแต่พอเกษียณจากเวทีผมใกล้ชิดที่สุดไม่ว่าจะฤดูกาลใดๆต้องเข้าไปหาเขาไปดูแลตลอดเรื่องหวยโย่งให้หวยด้วยอายุแต่ของผมเห็นจะจะนะเลขโลงพร้อมกับเผยเลขฝาโลงของเด่น ดอกประดู่คือ 501 นั่นเอง